สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ กลับมาป่วนกันต่อกับก๊วนซ่า The Star 8 แต่ก่อนที่จะไปทดสอบความ jinx หรือความซวยกัน เรามาบอกกติกาการเล่นกันสักหน่อย โดยที่มาของความ jinx นั้น เรามีหลากหลายรูปแบบมาก เพื่อที่จะนำไปสู่บทลงโทษต่างๆ ใครที่พบความ jinx หรือความซวยมากที่สุด คุณจะได้รับรางวัลประจำสัปดาห์ไปครอบครอง แต่ถ้าเป็น 2 พิธีกรเจ้าบ้าน ที่เป็นคน jinx ที่สุดของรางวัลประจำสัปดาห์ก็จะกลายเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยนะจ๊ะ
ถามก่อนเลยว่าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคร้าย อาภัพโชคนี่ไม่เคยเข้าข้างเราบ้างเลย
ครับ
มีแต่คำว่าซวยในชีวิต มีบ้างไหมฮะ
เฟรมเปล่า
ไม่ขนาดนั้น
มีใครจิ้งบ่อยไหมฮะ
อ๋อถ้าจริงบ่อยก็เฟรมครับ
แกล้ง วันนี้โชคดีค่ะวันนี้โชคดี ไม่โดนอะไรอยู่แล้ว
มั่นใจไปเถอะ
โอ้โห แต่ละคนมั่นใจในความโชคดีของตัวเองมาก ไม่รู้ว่าจะเจอกับ Jinx Man หรือตัวซวยแล้ว จะมีใครวิ่งกลับบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาละครับ พร้อมหรือยังฮะที่จะทดสอบโชคชะตากับเรา ขอเปิดตัว Jinx
อุ้ย
นี่เหมือนเขาลอยได้เลยนะฮะ
โอ้โห แค่ตัว Jinx Man ออกมา ทุกคนถึงกับผงะครับ ไม่รู้ว่ากลัวซวย หรือว่าเหม็นขี้เต่ากันแน่ครับ Jinx Man ครับ นี่มันส่วนตัวไปหรือเปล่าครับเนี่ย ดูโรคจิตยังไงยังไงก็ไม่รู้
มาดูครับ เกมแรกของเรา แวบ
โถ่ เก็บไปดูที่บ้านไหม
เป็นเวกี้ ม็อกเทล
ม็อกเทลนี่แบบเหมือนเป็นคล้ายๆค็อกเทลป่ะครับ
คล้ายๆ แต่ว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
เปิดรายการมาไม่มีแอลกอฮอล์เกมนี้คือ
นี่ลีลามาก
คำสั่ง
แล้วข้องใจงั้นไปดู VTR
ไปดู VTR
อ่ะ งั้นไปดู VTR กันครับ
และเมื่อตอนเช้าครับ พอทุกคนมาถึงปุ๊บ เราก็จับแต่งหน้าปุ๊บปั๊บพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บ เราจึงเรียกทุกคนออกมาหลอกถ่าย VTR แนะนำตัวกันนะครับ โดยที่พวกเขาไม่รู้มาก่อน ที่ห้องลับสุดเสียวของเรานั่นเองครับ สถานที่ที่น่ากลัวขนาดนี้ พวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
น่ากลัวจริง
และเหยื่อคนแรกของเราก็คือน้องเฟรมนั่นเอง
เป็นประตู
ตกใจ เรื่องตกใจเรื่องจริง
อ้าวสาวสวยตัวน้อยของเราเอาอะไรมาติดครับหน้าตายังกับ MP3 แต่ตอนนี้น้องเฟรมครับเห็นไหมครับเห็นกล่องนั้นไหมครับเอาวางบนตักและแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเฟรมเดอะสตาร์8ค่ะ
สวยงามดีครับแล้วก็เปิดกล่องนะครับ
เห็นจุดๆอ่ะเฮ้ย หรือว่าตัวเล็กอะน่ากลัวพี่เหมือนตัวเล็กเหมือนตัวเล็กเหมือน
นั่งหน้าเสียเลยครับสงสัยจะตกใจสุดขีดจริงๆหน้าเหมือนตุ๊กแกเลยอะ และเหยื่อรายต่อไปของเราก็คือแกงส้มครับแต่ดูหน้าตาน้องตอนนี้น่าจะเปลี่ยนจากแกงส้มเป็นแกงจืดนะครับเนี่ยโอ้โหจืดจืด
แกงส้มเหมือนเพิ่งตื่นมานะ
แฟนคลับคงจะรู้ดีนะครับว่าหนุ่มแกงส้มเนี่ยเขากลัวตุ๊กแกเป็นที่สุดต้องมาดูว่าพอเปิดกล่องแล้วแกงส้มจะวิ่งหางจุกตูดหรือเปล่า
เบาๆเบาๆตกใจไหมครับตกใจไหม
กระตุก
คือผมเป็นคนไม่ชอบตุ๊กแกอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ชอบตุ๊กแกอยู่แล้ว
คนลุกเลยอ่ะ
แม่เยี่ยมครับถือว่าตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเนี่ยหน้าตายังดูหล่อใช้ได้เรามาดูทางฝั่งแชมป์เดอะสตาร์8กันบ้างครับ
พี่โดมจะกินเหรอพี่
พี่โดมจะกิน
ดูจ้องแบบโอ้โห
หิวเลยอ่ะ
หนุ่มโดมเนี่ยดูไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับออกไปเหมือนทางหิวมากกว่านะครับ <laughs> เปลี่ยนมาดูสาวๆกันบ้างดีกว่าไม่รู้ว่าตุ๊กแกเจ็ดป่าช้าของเราจะหยุดน้องสต๊อปได้หรือเปล่า <laughs> ตับแก
ใช่
โอ้โหแหกโค้งซะขนาดนี้อย่าว่าแต่ตุ๊กแกเลยครับจระเข้มาน้องก็หลบทัน เอาล่ะครับแล้วคิวต่อไปเชิญครับนายฮัทของเรานั่นเอง
ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้ว
อันแน่เห็นบรรยากาศของห้องแล้วถึงกับถามหาเพื่อนกันเลยล่ะครับเนี่ย
มันนอนนิ่งๆอยู่พี่
ไม่รู้ว่าทีมงานแอบตดหรือเปล่าครับเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเขาเหม็นหรือว่ากลัวกันแน่
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
เมื่อกี้เป็นท่าจังหวะ popping ฮะ
ใจกล้าในความกลัว
เอาละครับถึงคิวผมฟูแล้วครับเรามาดูพี่ฟูกันบ้างเริ่มเปิดแล้วครับเปิดแล้วไปแล้วนั่นทำเหมือนเจอเพื่อนเก่าซะงั้นแน่ <laughs> เซ็งเลย
คุณไม่กลัวอะไรเลย
ผมยังหาสัตว์ที่ผมกลัวในชีวิตนี้ไม่ได้เลยฮะ
นี่ถ้าผมเจอดีเจเดย์กับตุ๊กแกพร้อมกันนะครับผมเลือกวิ่งหนีดีเจเดย์ก่อนดีกว่าครับโอ้ยพี่แกทำตุ๊กแกปลอมหมองไปเลยนะเนี่ย
เป็นการทำพิธีกรที่ไม่รู้สึกไม่สบายใจเลยครับก็ทีมงานที่สำคัญคือทีมงานไม่ได้บอกอะไรเลย ว่าจะทำอะไรบ้างสคริปต์มีไหม ไม่มี จ้างมาทำไม จ้างมาให้สวย
เอาเลยครับพี่ถ้าเปิดใจเสร็จแล้วเชิญเปิดกล่องได้เลยครับ
ผมว่าน้องสต๊อปนี่หนักแล้วนะคุณนี่หนักกว่าอีกนะครับ
ไม่คือผมไม่กลัวอะไรแต่ผมตกใจไงว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากจริงๆครับ
ถ้าเป็นตัวจริงโยนอย่างนี้ตายแล้ว
ไม่ ตัวใหญ่เลย นี่
เราก็ได้ดูไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรนะฮะ
ครับ
ซิงแมนนะฮะบอกกันเลยดีกว่าว่า กติกาของเราในเกมนี้คืออะไร
ใครจะจิ้งนะฮะในเกมแรกของเรานะครับ
แล้วคำเฉลยก็ออกมาแล้วครับว่าใครมีตัวเลขนับก้าวเยอะที่สุดก็จิงส์หรือว่าซวยไป <laughs> ที่แท้ไอ้เครื่องที่เอามาติดนั่นก็คือเครื่องนับก้าวเวลาวิ่งนี่เองครับแต่ว่าเราเอามาติดใช้ในการนับการเคลื่อนไหวของแต่ละคนเวลาเจอตุ๊กแก่นั่นเองครับสรุปใครกระดุกกระดิกมากที่สุดจริง
พี่ดอส
พี่ดอ
ดีเจดอสหน้าตาหมองไปเลยนะครับเนี่ยใจเย็นๆครับไปดู VTR กันคนที่จิงส์จะเป็นคุณหรือเปล่าหนุ่มโดมได้0ส่วนหนุ่มฮัทได้3แกงส้มมา8ดีเจเดย์โอ้โหชิวๆครับ0อ้าวน้องเฟรม16งานเข้าแล้ว
เฮ้ย
มาดูน้องสต๊อปกันบ้าง
22
โอกาสรอดของดีเจดอสยังพอมีครับต้องมาดูครับว่าเท่าไหร่โอ้โห39
เกมแรกครับเปิดรายการโดนโดยพิธีกรดอนของเรา บทลงโทษของเราในนี้
ดื่มจับฉ่ายม็อกเทล
เอาเลยจื้อ
แข็งแรง
โอ้จากของคาวกลายมาเป็นเครื่องดื่ม Amazing น่ากินจัง
เสิร์ฟให้ป๋าหน่อยสิ
เสิร์ฟให้ป๋าหน่อย ได้เลย
ตอนนี้ป๋าอยากบอกว่าป๋า กระหายน้ำมากๆเลย
ต้มมาเลย
อันนี้คือเป็นแบบสูตรแบบเจ
เฮ้ยใจเย็นๆก็ได้
เดี๋ยว
ทำไมดูสามัคคีกันเหลือเกิน
อุ้ยเอา
แม่สงสัยดีเจดอสอยากจะกินจัดนะครับเนี่ยดูสิมองตามไม่กระพริบเลย
หอมมาก
จากเกาะฮาวาย
มะพร้าวเลยค่ะพี่
อยากกิน
รับรองว่าอร่อย
เสิร์ฟให้ป๋าเลย
เมนูจับฉ่ายม็อกเทลสีสันนี่มันน่าลิ้มชิมรสจริงๆนะครับน้องเฟรมเขาก็เลยขอพิสูจน์กลิ่นกันสักหน่อยสูดปลืดเข้าไป
อร่อยแน่
อะโธ่บอกอร่อยขนาดนี้แต่ทำไมดีเจดอสน่าเครียดเชียว
ความเป็นเมือก
โอ้โห
เดี๋ยวขอแต่งหน้าเพิ่มเติม
สวยมากค่ะสูตรผสม 10 Veggies Mocktail เลยนะคะเนี่ย
แม่เครื่องดื่มสุดหรูกับคนเสิร์ฟสุดสวยใครมันจะไปมีความสุขมากกว่าดีเจดอสอีกแล้วล่ะครับเนี่ยมีอีกไหมเนี่ยโอ้ย
พอดมปุ๊บหายป่าทันที
โอ้ยหนักอ่ะ
งานเป็นงานนี่
เอาเลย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 
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ทำไม มีความสงสารช่วยไปกินกับเขาเลย
นี่ฮะ หมดแล้วครับผม
โอ้โหตบมือหน่อย
นะครับมือมันคาวมากมันเหมือนกลิ่นแกงอ่ะเหมือนกลิ่นแกงบูดอ่ะ
แกงบูดแล้วผสมกับกะทิ
แย่ไป
แกงกะทิบูด
แกงกะทิบูด
ดีใจจังเลยที่เราไม่โดน อยากชิมกันบ้างไหมฮะ
ไม่เป็นไร
สักนิดนึงสักนิดนึง
ไม่ต้องเสียใจไปครับเฮียดอส เพราะถึงยังไงเฮียก็สะสมความ jinx นำหน้าไปก่อนใครเพื่อนเลย เดี๋ยวกลับมาค้นหาความซวยกันต่อกับ The Jinx กวนป่วนซ่า